คอมเมนต์ดาราหลังโดนห้าม call out กลายเป็นดราม่ารุนแรงชนิดที่ใครก็ต้องติดตาม เมื่อนายชัยวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ออกมาพูดส่วนหนึ่งถึงดารา ที่มา call out ว่าอย่าใช้สิ่งเหล่านี้เคลื่อนไหวทางการเมืองโจมตีรัฐบาล เพราะสิ่งที่ทำเป็นการบิดเบือนข้อมูล เป็นการสร้าง fake news ในระบบคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงกรณีที่นายสนธิยา ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบดารา อย่างไรก็ตาม งานนี้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะทำให้เหล่าดาราหลายคนที่เงียบมานาน เดินหน้าออกมา call out กันอย่างมากมาย บางคนก็ตั้ง status บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์ในเพจต่างๆ เช่นอาเล็กธีรเดชที่ออกมาบอกว่าจะอาชีพไหนเขาก็เป็นประชาชนเหมือนกัน ประชาชนควรมีสิทธิ์พูดปะฮะ ส่วน fake news คนเขาดูออกกันว่าอันไหน หรือแม้กระทั่งใน Instagram ของไทยรัฐที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ก็มีดาราเข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย นอกจากนี้ยังมีกรณีที่นายสนธิยาแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบดาราที่มา call out ซึ่งปรากฏว่ามิลลินักร้องสาวแรปเปอร์ชื่อดัง เจ้าของเพลงฮิตสุดปัง มีชื่อเป็นหนึ่งในดาราที่ถูกตรวจสอบ จนทำให้ดาราหลายคนไม่พอใจในการกระทำครั้งนี้ เนื่องจากมิลลิเพิ่งอายุ สิบแปด ปี และมองว่าการเรียกมิลลิให้ไปเจอตำรวจมันเกินไป ถึงขั้นที่เดอะทอยที่หลายคนมักบอกว่า เวลาพูดอะไรยาวๆ หรือพิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ยังออกมาบอกว่าการที่ประชาชนวิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ถูกตั้งข้อกล่าวหานี้ เท่ากับเป็นการปิดกั้นเสรีภาพขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งแทบจะไม่มีประเทศไหนใช้วิธีการนี้ เพราะมันจะก่อให้เกิดไฟที่เผาไหม้ไม่รู้จบ สิ่งที่ท่านทำวันนี้จะเป็นที่จดจำต่อวงการตลอดไป ด้านเพชรกรุณพลก็เป็นอีกหนึ่งดาราที่จ่อจะถูกฟ้อง ซึ่งเพชรออกมาพูดว่า รับคำขอโทษเป็นออกจากราชการหรือติดคุกนะจ๊ะ จะใช้กฎหมายปิดปากคิดว่ากลัวหรือไง ทางด้านสาวออมสกาวใจก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ออกมาพูดแทนใจใครหลายคน ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า พวกท่านเคยสงสัยในตัวเองไหม ว่าทำไมพวกท่านจึงต้องกลัวการที่นักแสดงออกมา call out มากกว่ามั่นใจในข้อมูลต่างๆที่ท่านนำเสนอในทุกวัน หรือจริงๆแล้วท่านไม่ได้กลัวการ call out หรอก ท่านอาจจะกลัวเงาสะท้อนภาพตัวเองในกระจกหรือเปล่าคะ พร้อมแคปชั่นเด็ดว่าสำหรับอ๋อม call out ก็คือเสียงหรือภาพในกระจกบานหนึ่งที่ให้ท่านลองส่องดูนะจ๊ะ ผิดถูกยังไงท่านก็พิจารณา แฮชแท็ก call out และยังมีอีกมากมายในวงการบันเทิง และคนในวงการบันเทิงอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นักร้องศิลปิน ก็ต่างพากันออกมาแสดงจุดยืน